มีคนอยู่ด้วยแฮะ
よし。
ตรงนู้นมีแฟลกเมนต์อยู่ครับ
それにしてもユシロウさん、早い。
เอาละครับ นี่เจอศูนย์ตามทางจริงด้วย เดี๋ยวเนสโกะออกลง Hmm? If you uh, come to contact with the potion from obtained under the the ground, you will react with the potion causing new help believe. มีการติดพิษด้วยนะ
俺はいつでも行けるぞ。落ち着け。
อุ้ย ติด
冷静に対処するんだ。
ไม่มีท่าแบบ final ไว้นี่เหมือนเหมือนทันจิโร่แฮะ
うう、
คิดว่าจะมีท่าแบบกดสามเหลี่ยมเหมือนทันจิโร่นะครับ
胸の中が無性にモヤモヤする。これは多分禰豆子が仕込めと言われたからだ。
うん。
อืมยังมีให้โอ้โหมีให้เก็บอีกเยอะเลยครับ ตรงนั้นไปยังไงวะ
ユシロウさんの匂いがない。まさか
น่าจะต้องไปทางนู้นก่อน
こっちに来てない。ユシロウさんは分かってない。
นั่นไง <coughs>
禰豆子は仕込めじゃないぞ。
เจอยูชิโร่แล้วครับ เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อน
ユシロウさんの匂いが薄くなった。
อืม
こっちじゃないんだ。戻ろう。
มีป้ายืนอยู่ท้ายซอยด้วยครับ คิดว่าจะคุยได้คุยไม่ได้
集中しろ。匂いを見失うな。
อืม มีสองอันเลย
ユシロウさんの匂いがない。まさかこっちに来てない。
น่าจะเจออสูรอีกสักหนึ่งตัวนะ นี่ไง พูดถึงก็มา เฮ้ย โอ้โห เจออสูรกันด้วย เนตโกะเอามาตบมันนี่ เออ สวย สังหาร ไม่ได้ใช้อันติสักทีครับ อันติมันยังไม่ขึ้นให้กดนะทุกคน มันมีแค่บูทเฉยๆอะ แล้วบูท เออ เดี๋ยวลองสังเกตดูเมื่อกี้บูทเราขึ้น ขึ้นหนึ่งอันใช่ไหม เดี๋ยวลองสังเกตดูว่ามันมันจะเก็บไปใช้ในการต่อสู้อันต่อไปได้หรือเปล่านะครับ
禰豆子の顔を見てもらうためにもユシロウさんに追いつかないといけない。
เพราะมันเก็บบูทช้ามากเลยนะ รู้สึกว่าแบบ มันเก็บช้า
ユシロウさんの匂いがない。まさかこっちに来てない。
こんなところに
พอได้ดูตัวอย่างมาแล้ว
屋敷が。
อันนี้ อันนี้มาถึงอะไรพี่พูดอะไรไว้วะตอนนั้น
早く来い。いいか。
หมายถึงตัวอย่างอะไรครับ
どうぞ。
ただいま戻りました。先ほどはお待たせしてしまい、すみません。その奥さんは？
この、ご、
人の怪我の。
よし、つ、わた、あな。
นี่นะฮะก็เป็นที่ที่ทันจิโร่มาสอบถามทามาโยะนะครับ ว่าจะมีวิธีการรักษา
そう、そ、
เนซึโกะยังไงนะฮะ
です。人、
塩？
แต่ทามาโยะก็ยังไม่รู้นะครับ
深い行も、も、ゆ、そ、に。
ทามาโยะก็เลยจะ ร่วมมือนะฮะกับทันจิโร่ในการเก็บตัวอย่างเลือดนะฮะของอสูรที่
玉代さん、鬼になってしまう。
鬼を人に戻す、
ที่จะเป็นอสูรแบบข้างขึ้นข้างแรมอะไรอย่างนี้นะฮะ
あります。
教えてください。
เพื่อเอามาวิเคราะห์นะครับในการทำทำยา
どんな傷にも病にも。
ในการรักษา เนซึโกะนั่นเอง ผมจะไม่ spoil นะ จะไม่ spoil ว่าจริงๆแล้วทามาโยะคือแล้วก็เป็นไปตามเนื้อเรื่องแล้วกันนะฮะจะไม่
できる限り、鬼舞辻、
spoil ทุกคนนะครับ
ね、に、す、し、この、もう一つの願いは過酷なものに。
อ๋อ ก็ที่พี่บอกว่ามีอสูรตามทางไง
鬼舞辻の血。
อ่า นั่นแหละฮะ ก็คงจะเป็นการเพิ่มเพิ่มเนื้อเรื่องเพิ่มเรื่องราวแล้วก็เพิ่มความสนุก
まずい。
สำหรับโหมดเนื้อเรื่องนั่นเองเนี่ยมาแล้วฮะ อสูรมาแล้ว
矢幅の言う通りじゃ。
ซาซามารุนะฮะกับยาฮาบะ
何もなかった場所に建物が現れたぞ。
巧妙に物を隠す血気術が使われていたようだな。
อืมเราจะได้สู้น่าจะได้สู้ทีละตัวนะ
しかし、足跡までは消すことはできん。
ยาฮาบะก็น่าจะสู้กับทันจิโร่นะครับแล้วก็ซาซามารุน่าจะสู้กับเนซึโกะ
わしの目にはごまかしは効かぬぞ。
เหมือนในเมสนั่นแหละนะครับ
矢幅はうるさいの。
สวยว่าพอมันเป็น ทรี ดี อ่ะทุกคน
私のマリのおかげですぐ見つかったのだから良いだろう。
あいつら、
มันแบบมันด้วยความเป็นทรี
鬼舞辻の手下か。
ดีมันมีแล้วมันมีแสงเงาแล้วด้วยความที่แบบมันเป็น cel shade เหมือน
今までの意図、あ、
เหมือนแอนิเมะ
こに。
面白
ยิ่งสวยเลย
い。
十二気づき。
鬼舞辻。
たま、では必ずこの二人から血を取ってみせます。
นี่ครับมันบอกเป็นสิบสองอสูรจันทราครับ อืมตอนแรกเป็นทันจิโร่สู้ก่อน
面
วิ่งบวกเลยครับวิ่งบวกเลยครับไม่ต้องรออะไรนะครับ
間抜けの鬼狩り、あれを見てみろ。額、
อุ้ย
札が札があります。いつの間にか。その札を通して俺の資格を貸してやる。俺の資格があれば奴らの攻撃が矢印になって見える。さっさと鬼どもの首を切れ。そんなことができるのか。ありがとうございます。
耳飾り、耳飾り。
โอ้ย
あいつを倒せばあのお方が褒めてくれるの。
เฮ้ยอือ กะจังหวะพลาดไปหน่อยครับ
うん。さっさとカルトしようぞ。
ユシロさんの
そろそろ終わりにしようぞ。
อือหือ
私に合わせろ、ヤハバ。
มันร่วมกันสู้สองตัวด้วยนะ โอ้โห
俺が対応。
มึงสแปมอย่างนี้เลยเหรอ
見せ
โอ้โห โดนนิดเดียวเองครับ อืมสวยว่ะ skill มันสวยอะครับทุกคน
気をつけろ。
เนสโกะออกมา
とても油断するなよ。もし本当にそいつらが十二鬼月なら、
อ้าวอ๋อไม่ได้นี่ว่ะ เราสู้ตัวคนเดียว เฮ้ย ulti กดได้แล้วครับทุกคน
まず間違いなくお前が今まで倒した奴らより手強いぞ。はい、わかりました。気をつけ。
เดี๋ยวเราจะได้กด ulti กันแล้วนะ ulti มาแล้วนี่ไง วู้ฮู้
水の呼吸、銃の型。
ปราณอัศนีกระบวนท่าที่สิบ โอ้โหเย็ดเก้อย่างอลังการโอ้โหแต่
なぜだ今まで。
ไม่ไม่แรงเลย
そろそろ終わりにしようぞ。
私に合わせろ、ヤハバ。
โอ้โหกรามอย่างใหญ่ครับ
おい、すさまる。もう少し頭を使って戦うことはできんのか。わしの着物が塵で汚れた。
โอ้โหทุกคน
うるさいの。
หลบไม่ทันครับ
着物は汚れておらぬ。神経質。
อ้าวเรียบร้อยครับ
しぶといやつじゃのう。
もっとだ、もっと体を動かせ。素早く対応しろ。
โอ้โห อีกทีเดียว
玉代様、あいつをおとりにして逃げましょう。冗談です。
ก็มาดิครับก็มาดิอืม โอ้มันกันได้แล้วว่ะทุกคน
全力で舞を投げてくれようか。
โอ้โหมันแบบ ดัน
楽しいの。
อือหือกูโดนขบวนหนักเลย
弱いの。人間は弱い、ボロい。
落ち着け炭治郎。
อุตส่าห์ใช้บูท
相手の攻撃。
โอเคแตกแล้ว มาได้ใช้บูทเอาครึ่งหลอดหลัง